เมื่อเกิดในภพใดชาติใดคุณก็จะต้องจะเกิดมาเจอกับความแก่ความเจ็บและความตายไหม ต้องไหม อ่า เพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านจึงเรียกว่าบุญกุศลที่เราทำเนี่ยอย่างเก่งมันก็ทำให้เรา แล่นไปสู่จุดที่อยู่ในจักรวาลในโลกนี้ โดยที่ไม่สามารถจะหลุดพ้นไปได้ เขาเรียกว่ากุศลที่เป็นไปในวัฏฏะสงสาร จะมาคุ้นทำบุญในครั้งนี้ฟังธรรมในครั้งนี้ขอให้เกิดมารูปสวยรูปงาม มีทรัพย์สินมากนะมีข้าทาสบริวารที่ รับใช้ไม่ ไม่หักหลังอย่างเนี้ยนะเป็นผู้ที่ ดูแลว่าง่ายอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปเยอะแยะมากมายก็จะต้องมีอัตภาพนั้นๆอาตมาเรียกเอาเองว่าการทำบุญประเภทนี้ยังไม่ได้ประโยชน์สูงสุด เป็นการได้ประโยชน์แค่เล็กๆน้อยๆน้อยมากนะโยมนะ เพราะอะไรเพราะ บุญเนี่ยสามารถอำนวยสิ่งที่น่าปรารถนาได้จน เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังสามารถปรารถนาได้ นะ เมื่อกี้อาตมาทิ้ง วาระไว้ว่าถ้าเรายังเป็นคนขี้โกรธเราก็ทำบุญครั้งไหนก็ ขอให้ความโกรธของข้าพเจ้าลดลงอย่างรวดเร็วเถิด เอาไหม ข้าพเจ้ายังมีความโลภเห็นใครเขาได้อยากได้เหมือนเขา ขอให้ความโลภของข้าพเจ้ามันลดจนหมดไปด้วยเร็วด้วยเถิดดีไหม ดี เพราะมันจะเป็นความปรารถนาประเภทที่สอง คือวิวัตตคามินีกุศลกุศลที่เป็นไปเพื่อออกจากวัฏฏะ ศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นะ จุดประสงค์ของพระองค์ก็รู้ ทรงทราบแล้วกิเลสเป็นต้นตอของความเกิดของสัตว์โลกทั้งหลาย หน้าที่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือทรงแสดงธรรมให้สัตว์โลกเห็นโทษของความโกรธเห็นโทษของการเวียนตายเกิดในวัฏสงสาร แล้วก็ ทำตนให้พ้นจากกิเลสเพื่อที่จะพ้นจากวัฏสงสารหมดหน้าที่ของพระองค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ที่จะตรัสรู้ขึ้นอย่างน้อยสี่อสงไขยแสนมหากัป นะในหนังสือ สัมสัมภาระวิบากยังอ่านไม่จบ <coughs> มันไม่ใช่ ไม่ใช่ปีน้อยๆเดือนน้อยๆวันน้อยๆเลยมันมากยาวนานมาก ท่านจึงบอกว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ย ที่น้ำตาหลั่งไหลมาเพราะพ่อตายแม่ตาย สามีภรรยาลูกตายมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ เราตายเกิดกันมามากแล้ว โอกาสที่ได้มาเจอพระพุทธศาสนาเป็นโอกาสดีของเราท่านทั้งหลายแล้ว เพียงแต่เราตั้งความปรารถนาให้มันดีให้มันเข้าทางในทางพระพุทธเจ้าสอน เรื่องรวยเรื่องสวยเรื่องอะไรอีกอะ <laughs> เรื่องสารพัดเรื่องของชาวโลกอะนะเป็นใหญ่ความเป็นใหญ่ นะความมีอายุยืนพวกนี้ บุญกุศลที่เราทำเนี่ยมันมีโอกาสจะได้อยู่แล้ว อย่างให้ทานเนี่ยได้อะไรโยม ให้อาหารเป็นทานเนี่ยได้อายุวันนะสุขะพละปฏิภาณนะ หูได้ตั้งเยอะแยะแล้วบุญเขาส่งผลอย่างนั้นด้วย แต่บุญที่ จะเราอาจจะถูกหลอกไปก็คือว่า อ้าวขอให้รวยให้รวยนะโยมยิ่งทำยิ่งรวยนะ ถูกไหม ก็ถูกนะ แต่เป็นการกระตุ้นให้เราไปติดอยู่กับความรวยความรวยทำให้เราเป็นสุขได้ไหมล่ะ ได้ไหม ไอ้นู่นก็ของเราไอ้นี่ก็ของเราไอ้นั่นก็ของเราเฮ้ย มันเป็นของที่ต้องเสียหายไปเราก็ต้องไปตามดูแลรักษามันมันก็เป็นความทุกข์ที่เพิ่มให้ตัวเอง สรุปความว่า บุคคลผู้ฉลาด นะ แม้จะให้ข้าวสักทัพพีหรือกระบวยหนึ่งช้อนหนึ่งก็ตามเขาปรารถนา เป็นบุญที่นำเขาออกจากวัฏสงสารได้ อาตมาชอบใจจริงๆจริงๆโบราณอาจารย์ก็คือครูบาอาจารย์ ไม่รู้ท่านเป็นอะไรเนาะ แต่พูดถึงในฐานะนี้ท่านก็เป็นนักเขียนนั่นแหละ เอาพูดง่ายๆจะพูดถึงสุนทรภู่ก็แล้วกัน ใครรู้จักสุนทรภู่บ้าง รู้จักนะสามเณรรู้จักไหม บ้านท่านอยู่ไหน นะ สุนทรภู่บ้านท่านอยู่ไหน ระยองโอ้เก่งจัง ระยองมั้งด้วยนะ สามเณรเก่งจังเปลี่ยนชื่อได้แล้ว พระอาจารย์ไม่ทราบหรอก เป็นคนระยองใช่ไหมอ๋อนี่ เชไม่ธรรมดานะ สุนทรภู่อ่ะโยมฟังให้ดีนะ สุนทรภู่เนี่ยท่านฉลาดอาตมาจับประเด็นของท่านนะ เวลาที่ท่านไปไหว้ภูเขาทอง นะสุวรรณบรรพตเนาะ ที่วัดสะเกษนะ นะตอนนั้นก็ท่านก็แต่งแต่งนิราศภูเขาทองใช่ไหม นะ เวลาที่ท่าน ท่านตั้งจิตอธิษฐานเนี่ยท่านตั้งจิตอธิษฐานไว้ไพเราะมากและครอบคลุมหมด โยมท่องได้ไหมถ้าโยมท่องได้อาตมาจะไม่ต้องท่อง เพราะเวลา ไม่ได้นะงั้นโยมฟังนะโยมไพลินฟังนะ เนนฟังนะเอาไหม ฟังไหม ด้วยเดชะที่สามเณรมาบวชเนนอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะได้ตั้งความปรารถนาบ้าง ขอเดชะพระเจดีย์คีรีมาศ บรรจุธาตุที่ตั้งณรังสรรค์ ข้าอุตส่าห์มาเคารพอบพิวัน เป็นอนันต์อานิสงส์ดำรงกาย จะเกิดชาติใดๆในมนุษย์ ให้บริสุทธิ์สมจิตที่คิดหมาย ทั้งทุกโศกโรคภัยอย่าใกล้กลาย แสนสบายบริบูรณ์ประยูรวงศ์ ทั้งโลโภโทโสและโมหะ ให้ชนะใจได้อย่าไหลหลง ทั้งฟุ้งเฟื่องเรืองวิชาปัญญายง อีกทั้งทรงศีลขันธ์ในสันดาน อีกสองสิ่งหญิงร้ายและชายชั่ว อย่าเมามัวหมายรักสมัครสมาน ให้สมหวังตั้งประโยชน์โพธิญาณ ตราบ นิพพานเบื้องหน้าให้ถาวร ท่านตั้งใจไว้ดีไหม ดีมากๆเลยโยม อาตมาชอบสองประเด็นก็คือเอ่อ ขอบุญกุศลเนี้ยให้เป็นไปเพื่อ พระ ญาณเนาะ โพธิญาณการตรัสรู้ และที่สำคัญก็คืออีกสองสิ่งหญิงร้ายและชายชั่วเนี่ย เพราะว่าอะไรการไปคบกับคนพาลเนี่ยมันจะนำความวิบัติมาให้เราอย่างแน่นอนไม่ช้าก็เร็ว นะ อย่าไปได้หลงรักเลย มีอาจารย์ที่จังหวัดจันทบุรีท่านท่านก็บอกว่าเวลาที่เราทำบุญกุศลเนี่ย สองอันเนี่ยท่านจะบอกเพิ่มเติมบอก อิมินาปุญญกัมเมนะด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลนี้มาเมภาละสมาคโมขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้สมาคมกับคนพาลสตังวะสมาคโมโหตุขอให้สมาคมคบหากับเหล่าสัตบุรุษสตังเนี่ยสามเณรไม่ได้หมายถึงสตังที่เราใช้นะ หมายถึงสัตบุรุษ คนดีบัณฑิตมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นเนี่ย เรียกว่า ให้คบและไม่คบสองสิ่งเนี่ย คือหนึ่งอย่าไปคบกับคนพาล นะเดี๋ยวนี้ หลายๆคนที่อยู่ในต่างจังหวัดเนี่ยบ้านไม่เป็นบ้านแล้ว ก็คือลูกเนี่ย ไม่ได้รับการอบรม นะ จาก พ่อแม่เท่าที่ควรแล้วก็อยู่ตามลำพังแล้วก็ไปเสพยา ที่ไม่ควรจะเสพเนี่ยไม่น่าจะเรียกว่ายาเนี่ยเป็นสิ่งเสพติดอย่างเงี้ยพวกเนี้ยก็ทำให้จิตใจผิดเพี้ยนและไม่เข้ามาบวช เมื่อวันก่อนนี้ สามเณรท่านหนึ่งบวชบวชไปแล้วเขาลาสิกขาไปนะ นะ เขาบอกว่าเขาไปเป็น ทหารเกณฑ์นะอยู่ที่ค่ายแห่งหนึ่งแถวปราจีนบุรี แล้วก็ออกจากทหารแล้วเขาก็จะมาเขาเขาก็ เขาก็มามาส่งน้ำพระ นะเขาก็บอกว่า เนี่ย คือแต่ก่อนเขาเคยบวชเณรที่เนี่ยเขาก็บอกว่า เนี่ยมีหัวหน้าเนี่ยให้ใช้ให้ไปฆ่าหมู ใช้เขาไปฆ่าหมูเขาก็เลี่ยงไม่ไป นะก็ต้องเอาตัวรอดนะบางทีอยู่ในระดับ ผู้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชานี่มันก็อึดอัดใจเหมือนกันนะหัวหน้าใช้ไปฆ่าหมู นะก็เลยบอกก็เลยเล่าให้เขาฟัง นะเอ่อพอปอตมาพูดให้เล่าเขาฟังว่าพระเถระท่านหนึ่งเนี่ย นะจน ในท้ายที่สุดเนี่ย คือแต่ก่อนเนี่ยท่านฆ่านก แล้วก็ เอ่อเป็นเป็นพรานจับนกแล้วจับนกมาขายแล้วนก เมื่อขายถ้าฆ่ามันตายแล้วมันก็จะเน่ามันขายไม่หมดมันก็จะเน่า แกก็เลยทำร้ายนกให้มันพิการทุบขาทุบกระดูกให้มันไปไม่ได้หักปีกไม่ให้มันบินไปได้ เพื่อที่ให้มันมันไม่ตายแต่ให้มันพิการ ถ้าต้องการลูกค้ามาซื้อก็เอาไปสดๆเอาไหมไปทำบ้างไหม นั่นแหละ แล้วในท้ายสุดท้ายเนี่ยพอชาติสุดท้ายเนี่ยนะ ท่านบวชมาแล้วเนี่ยกระดูกท่านมัน มันแตกหมดเลย นะแล้วมันก็ค่อยเกิด ตุ่มที่ร่างกายนะตุ่มในร่างกายมันก็เฟอะออกมาตั้งแต่เม็ดเม็ดถั่วเขียวเป็นถั่วเม็ดใหญ่ขึ้นเป็นเป็นใหญ่เป็นลูกกระเบาลูกใหญ่ๆโตๆแล้วมันก็แตกแล้วก็เน่าเฟะเลย นะก็ติด จีวรติดอังสะติดตะบงไปหมดเลยแล้วก็ทำยังไงล่ะ ก็นอนแซวตอนนั้นเนี่ยยังยังไม่เสียชีวิตนะ ยังไม่มรณภาพ นาพระคนอื่นก็ไม่กล้าเข้าเพราะมันมันเหม็นเน่าอะนะ พระพุทธองค์ทรงเห็นแล้วล่ะก็เสด็จไปตรวจไปตรวจบริเวณวัดเนี่ยก็ไปเจอก็เลยบอกให้ท่านพระอานนท์เนี่ยให้ ให้ต้มน้ำอุ่นขึ้นมาต้มน้ำแล้วก็ค่อยๆแกะออกนะเอาลงแช่รางน้ำเนาะแล้วก็ให้น้ำอุ่นแล้วก็แกะ แล้วก็เอาเอา ตะบงเอาจีวรเนี่ยค่อยๆถอดเอาเอาไปซัก แล้วก็ อาบน้ำโดยเช็ดตัวเพราะตัวมันเน่าไปหมดทั้งตัวเลย นะแล้วก็พอ สบงแห้งแล้วก็เอาเอาจีวรไปซัก ตากอย่างเงี้ยแล้วก็ห่มแล้วก็ไปผึ่งแห้งแล้วก็ค่อยมาห่มห่ม ท่าน ได้ฟังพระคาถาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสให้ฟังนะแล้วบรรลุเป็นพระอรหันต์ แล้วก็ปรินิพพาน จบวัฏฏะสงสารที่เป็นไปด้วยกองทุกข์ใช่ไหม เนี่ย ที่ เราเคยได้ยินบ่อยๆนั่นแหละอจิรังวัตยังกายโยปะทวิงอติเสสติ กายนี้ไม่นานหนอจักนอนทับบนแผ่นดินนะ อจิรังวัตยังกายโยปทวิงอติเสสติชุตโตอเปตวิญญาโนนิรัตถังวกลิงกลัง เมื่อมีวิญญาณไปปาดเอาเขาทิ้งเสียแล้ว นะคือกะเลวราชเนี่ยไอ้กะเลไอ้สรีระเนี่ย พอไม่มีวิญญาณคลองแล้วมันก็เน่าเปื่อยเขาก็เอาไปทิ้ง นิรัตถังวกลิงกลังหาประโยชน์ไม่ได้เหมือนดังท่อนไม้ท่อนฟืนท่านฟังพระคาถานี้เนี่ยเพราะความที่สั่งสมอะไรมา สั่งสมวิวัตตคามินีกุศลมาไม่งั้นคนอื่นฟังพระองค์ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องตัดให้ให้ให้ฟังหรอกแต่เพราะความที่ท่านสั่งสมบารมีมาคือสั่งสมวิวัต วิวัตตคามินีกุศลเพื่อที่จะออกจากวัฏฏะฟังคาถานี้แล้วท่านก็ปฏิบัติธรรมในช่วงเวลาสั้นๆนั้นนะแล้วก็เป็นพระอรหันต์แล้วก็ปรินิพพาน ดีไหมโยม ดีดีตรงไหนดีตรงที่พ้นทุกข์ไปแล้ว เพราะไม่งั้นไอ้พวกบาปกรรมที่เราทำทั้งหลายมันจะตามส่งมากส่งน้อย ให้เราเดือดร้อนตลอดทั้งสังสารวัฏนั่นแหละ เมื่อไหร่ที่ฉลาดหน่อยก็ได้คบหากับบัณฑิตก็ได้ฟังธรรมก็บรรเทากิเลสลงไปได้เมื่อเช้าพูดเรื่องความโกรธก็ลดความโกรธลงบ้างนะ นะ นะหิวก็อย่าโกรธ สาธุไหม อ่าหิวก็สาธุอิ่มอ่ะ อืม <laughs> ก็สรุปความว่านะ เราท่านทั้งหลายได้เป็นผู้ที่มีบุญกุศลสั่งสมไว้ นะได้มีโอกาส มานับถือพระพุทธศาสนา ไม่ใช่เป็นคนนอกศาสนาที่ ดูแล้วก็สลดหดหู่ใจนะ ถ้าโยมยังไม่เอ่อ เอ่อซาบซึ้งอะไรเงี้ยโยมก็ลองไปแถวพุทธคยาที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ก็แล้วกัน แต่มาผูกไว้ไม่ได้เป็นผู้นำทัวร์นะแต่ถ้าไปตรงนั้นโยมจะเห็นอะไรหลายๆอย่างที่มันทำให้เราเกิดความสลดใจ ตรงนั้นเนี่ยเป็นสถานที่ควรแก่การบูชาสักการะ แต่มันค่อยๆเปลี่ยนไปมันจะเป็นเครื่องบูชาเครื่องสักการะ เข้าใจไหม จะไปลุมกันตรงนั้นมากขึ้นทุกวันทุกวัน บางท่านบอกไม่อยากไปแล้ว แต่ยังไงก็ยังอยากไปนะหมายถึงว่าควรจะไปกราบไหว้บูชาเพราะนานๆเราจะได้มาเจอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสักทีหนึ่งนะก็ ขอใช้เวลาเพียงเท่านี้นะก็ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายนะที่ได้ทำกุศลก็ขอให้บุญกุศลนี้ชี้นำชีวิตของทุกท่านให้เจริญรุ่งเรืองทั้งหน้าที่การงานโดยเฉพาะเจริญในคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็อาศัย อัตภาพร่างกายนี้ได้เป็นประโยชน์สูงสุดคือนำตนพ้นจากทุกข์ประสบสุขอันไพบูลย์คือมรรคผลนิพพานในกาลไม่เนิ่นช้าด้วยการทุกท่านทุกคนเทอญ กรวดน้ำนิยมนะ ขอโอกาสครับ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใดเอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้นอิจฉิตังปัตติตังตุมหังขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วขิปปเมวะสมิจฉตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปะขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณิโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีสัพพิติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราศไปสัพพะโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโยอันตรายอย่ามีแก่ท่านสุขีทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขภละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสดาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ โยมเต็มตัวใส่บาตรได้เนาะ